สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 17 มิถุนายนนะครับ โหวันนี้ลมดีนะครับ ลมดี นะวันนี้มี คนมาเล่น3ตัวนะฝั่งนี้นะ เนี่ยมีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตัวเขียวนะครับเพิ่งมานะ แล้วก็มีตัวที่มากันผมนะนู่นนะครับ สายดีมาก ดูธนูดังนะครับ นี่ของเราผมเอาตัวใสมานะ ของผมมันจะติดขวานะ ผมก็เลยออกมาเล่นทางขวานะให้ว่าวมันเบี่ยงออกมานะครับ มันจะได้ไม่ใกล้กันนะ ตัวเขียวนั้นเขาเล่นต่ำๆนะครับ โอ้สายดีนะครับ ผมก็ปล่อยราวๆกลางสนามนะ กะตกกลางสนามนะครับ ของสองตัวนู้นนะใกล้กันมากเลยนะ ตัวเขียวกับตัวปีกลาย เสียวอยู่นะ เพราะปล่อยไกลทั้งคู่นะครับ ไอตัวเขียวน่ะขึ้นชันนะครับไอตัวปีกลายอ่ะมันขึ้นไม่ชันนะครับมันก็เลยมีโอกาสถึงกันแน่นอนนะ ธนูดังดีนะครับ เนี่ยโคราชนะครับเก่งหลายคนนะครับนี่ตัวเขียว ของผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะของผมมันจะออกมาทางขวากว่าเขานะแล้วก็ผมมาเล่นขวาสุดด้วย แต่ถ้ามีคนมาเล่นแล้วมาเล่นฝั่งขวาผมเนี่ย มีโอกาส เชือกผมแม่งไม่ค่อยอุ่นใจเลยวะ เชือกผมแม่งเชือกเก่าแล้ว ก็ ตรงนี้ก็อยู่โฮมโปรนะครับ ตรงข้ามนะโฮมโปรอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดอะลิงก์จะอยู่ตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นก็มีคนเล่นอยู่ผมเห็นเมื่อกี้แวบๆ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรเดอะลิงก์เลยนะครับแต่ ที่ก็โล่งอยู่นะครับ ก็ถ้าเล่นกันดีๆนะว่าวไม่ค่อยซิ่งมากก็อ้วนละได้หลายตัวอยู่นะ โอ้โหสวเขียวสายดีมากครับ ไม่รู้เขาจะเอาลงหรือเปล่านะ แต่ปีกรู้สึกปีกอ่อนนะ มองไม่ค่อยเห็นนะสีเขียวนะ วันนี้ลมถือว่าโอเคนะเหมือนฝนตกนะครับเหมือนฝนตอนแรกอะมันมืดมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มันจางลงแล้ว เหมือนไปตกที่อื่นนะ ก็เลยได้เล่นนะ ธนูดังดีมากครับเบ้ามันสายนะ ดันลมดีมากเลย นะเบ้าของใครเอ่ย นี่ สายเล่นลมดีครับถ้ายังไงก็ลั่นครับ นี่ไงอย่างเอาอ่ะ แต่ของผมนี่ดูเฉาไปเลย ตัวนี้ทื่อๆนะไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะ ทีแรกผมว่าจะเอาตัวใหม่มานะครับตัวใหม่เหลาไปเหลามาเอ้าธนูมันแตก ก็เลยไม่ได้เอามานะวันนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ